กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ พี่คิดได้กินอะไรไหน Visa hamburgare ดิ ได้กินแฮมเบอร์เกอร์จากน้อง <laughs> ของฝากจาก แล้วก็มาเปิดกระเป๋ากัน เดี๋ยวค่อยไปล้างหน้าแปรงฟันทีหลัง อุ๊ย อุ๊ย มาถึงบ้านเปลี่ยนชุดนอนแล้วเพราะขี้เกียจแล้ว <sighs> มา คือแบบโคตรหนา ซื้ออะไรมาบ้างนะก็ไม่มีของฟงของฝากแล้วนะ แต่ก็หมดอยู่ดี ชอบช็อปมากเลย <laughs> โอ้ยังอยู่ ขนมยังอยู่นะ อันนี้น่าจะ 35 โครน เป็นขนมแบบคล้ายๆคุกกี้นั่นแหละ มีน่าจะประมาณอย่างละสี่ห้าชิ้นต่อกล่อง ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตนู่นนี่นั่น <laughs> เสื้อกันฝนเที่ยวไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ <laughs> อันนี้แก้ว เดี๋ยวให้เปิดเหล้าให้ดู อุ้ย ตด แล้วก็อันนี้ก็ช็อกโกแลตโมซาร์ท ช็อกโกแลตโมซาร์ทน่าจะ 22 โครน 22 25 ประมาณนี้ คือยัดทุกซอกทุกมุมอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ เออ เดี๋ยวเอาไม้เซลฟี่มาตั้งก่อน คือเอาไปนี่คือได้ใช้คือน้อยมาก แล้วก็ไม่เอาแก้วมายัดไว้แถวนี้ แก้ว โอ้ย แก้วโทน อันนี้คือแก้วที่จริงอ่ะ มันเป็นกล่องแพ็กเกจใช่ไหม แล้วจากดิวตี้ฟรี แล้วคือไฟลต์ก่อนบินกลับบ้านนี่ก็คือเอาแกะถุงดิวตี้ฟรีอะไรออก เพราะว่าไม่ได้เจอ เขาเรียกว่า Tullverket เขาเรียกว่าอะไรนะ Säkerhetskontroll ที่เข้าสแกน ไม่ต้องเจอแบบนั้นแล้วก็เลยเอาใส่ในกระเป๋าไปเลย มีเสื้อผ้าที่ต้องซัก แล้วก็มี เอา นี่คือแบบแพ็คที่สนามบิน คือแพ็คหนึ่งเขาเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีขวดลิตรหนึ่งให้เลือก แล้วก็ขวดอย่างละครึ่งลิตรให้เลือก แล้วก็มีแก้วอยู่สองใบ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นอีกแล้ว 189 เหมือนตอนที่ไปเที่ยวอิตาลี ก็เลยซื้อมาสองแพ็คให้พี่คีด พี่ใหญ่
Ja.
อ่ะเอาไป
Ja.
Vill du betala?
Nej.
Aha, du får ingen. <laughs> Du får ingen. ไม่เอาเหรอ เข้าใจไหม Billig นะพี่ใหญ่
Ja.
ไม่เอา
Jo.
<laughs> นัสมุนนั่นเนาะ
Ja. Men vadå?
Betala ไง
Jaha.
Ellerไม่ betala. Jag köper en halv liter istället.
50 kronor styck.
มันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ มีแต่เสื้อผ้าที่ต้องซักผ้า อันนี้ก่อนจะซักต้องเอาอันนี้ออกก่อน ในถุงเสื้อผ้าก็จะมีช็อกโกแลตด้วย มาดูซิว่า ก็ไม่เข้าใจทำไมของเยอะวะ ต้องซักให้หมดนะ เพราะว่า อันนี้ก็ยังอยู่รอด อันนี้ก็เป็น Ferrero Rocher น่าจะ 69 โครนไหม น่าจะ 69 โครน ประมาณนั้นจำไม่ได้ 59 69 ก็ขนม น่ารัก เห็นน่ารักเลยซื้อมา มาชิพรอีกแหละ น่ารัก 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 น่าจะ 35 โดยประมาณมั้งไม่รู้ น่ารักดี ดูก่อน ว่าถ้าไม่กิน พี่คิดไม่กินหมด ก็จะเอาไปขาย หรือว่าไม่แจกแม่ย่าน้องสะใภ้คนรู้จักหมดก็จะ ว่าอันนี้โมซาร์ทอีกชิ้นนะคะ อันนี้คือให้ตัวเองเก่าละเขาเขียนเฉลี่ยโลละ150 160แต่มันดีที่ไม่ต้องแกะเองใช่ไหมกินเลย อันนี้ก็จะประมาณ30กว่ามั้งหรือว่า50จะไม่ได้น้ำน้ำน้ำกินไปแล้วอ่ะหมดถุงนึงแล้วก็อีกถุงเล็กที่เวียนนาแพ็คนี้ก็อยู่รอดเหมือนกัน <laughs> มาชิพรเหมือนกันโกโก้ หมดอายุกลางปีหน้าเหมือนกัน ประมาณ35แหละไม่เกิน40ไม่เกิน200 บาท ไอ้บุคคลนั่นก็ไม่เกิน200อันนี้บ๊วยคือต้องชิม ถูกอ่ะ16 โครนัวได้จากที่ไหน แถวนี้ต้องขาย30อัพอ่ะ ว่าแล้วว่าชิม ต้องมองดีๆบางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพง และที่เสียดายที่สุดก็คือได้กินบะจ่าง โอ้ยรส กลิ่นบ๊วยที่คุณเคย แต่กี่ขีดเอง62 กรัมเอง อร่อยด้วยนะ ไม่เค็มมาก ดี
Nej, jag hade lust, men det är först idag som det börjar bli lite bättre. Jag vet.
อร่อย
Vad bra.
อร่อย เอเชีย เราอยากให้น้องสะใภ้สักอัน เป็นมาการองช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมาการูน ก็คือช็อกโกแลตคาราเมล แต่ทำแบบ รูปทรงให้คล้ายมาการอง ของนี้อยู่รอดปลอดภัย อเมริกาน่ารักแล้วก็อยู่รอดด้วย แต่กล่องอาจจะบุบหน่อยนึง ทุกอย่างก็ไม่เกิน40นะประมาณ35 39อาจจะมี45สักอัน โดยนี่ svenska kronor มันก็อุ๊ย อ้าว อันนี้สงสัยได้กินเอง แกะกินเองก็ได้วะ <laughs> นึกถึงน้องสาวด้วยแต่น้องสาวอยู่ไกลกันนะ ก็เลย ไม่ต้องส่งไปให้ มันน่ารัก กินสิ มีไหมน้ำตาล White chocolate มันก็หวานแล้วไม่พอใส่น้ำตาลมาให้อีกเนี่ยข้างบนสตรอเบอรี่เป็นครีม อร่อย หวาน กินไหมอ้วน
Ja.
ฮะ
Så jag äta upp dem där. Säg det.
กินไปก็แม่ยังมาฟูกุสแล้วผลมาแล้วไปไทยแดน
Nej,
อันแยกออกอลิซาโกโก้
Ja,
หมดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ อันนี้เอาไปก็ไม่ใส่ โอเค นี่ไงตัง ยูโร เหลือเท่านี้แหละ เหลือ20ยูโรคือ200ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็ไม่ใส่โอ้มังปอ อันนี้ใส่ครั้งเดียวเองเกงสีดำเนี่ย อันนี้ก็ใส่ครั้งเดียว อันนี้ก็ใส่แค่ครั้งสองครั้งเอง อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ อ๋อ แมกเนตโอ้ให้ไม่ยากอะให้ตัวเอง แล้วลืมซื้ออะไรรู้ไหมลืมซื้อเวียนนาจ้า ลืมซื้อเวียนนา
Pungen blir riktigt glad. Kom, kom!
อันละ35เอ้ยไม่ใช่สิ39โดยประมาณ มีผ้าอนามัยกับเสื้อใน อันนี้ก็ได้ใส่แค่ครั้งเดียวแบบครั้งเดียว เดี๋ยวไปซักค่ะ ขี้เกียจอะใส่ไว้อย่างเงี้ยแหละพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน อันนี้ก็ออกก่อนผ้าเช็ดหน้าคือ ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ ขยะ โอ้ วางไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยเอาไปใส่ กระเป๋งเขาเรียกว่าอะไร ให้พี่ซักให้ ใส่ตะกร้าผ้าให้พี่ซักให้ ก็จะไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟัน อ๋อลืมอวด อวดอันนี้ Swarovski อันแรกของอีชัน ก็คือ บังเอิญเจอ ในออลันดา สนามบินที่สตอกโฮล์มใช่ไหมแล้ว ร้านเขาโล่งมากเลยนะ เอาเขียนลดราคาเซลล์ก็คือเห็นป้ายแดงก็รีบเข้าไป แต่ร้านเขาโล่งมากเพราะว่าเขาจะปิดร้านจ้า จะปิดร้านทิ้ง ก็เลยต้องขายโละทิ้งทุกอย่าง 70% แต่ด้วยความที่ว่าเวลาของที่ลดราคาขนาดเนี้ย มันจะไม่ค่อยมีของดีๆเหลืออยู่ <coughs> แล้วพี่แอน พี่ที่สนิทกันบอกว่า อันนี้ก็สวยนะ คือเป็นรูป ก็รู้ว่า มาจาก Swarovski ดูรู้ว่าเป็น Swarovski เพราะมันเป็นหงส์ เออเขาตาดีก็เลยคิดว่า ตอนแรกอยากได้หงส์อย่างเดียวแล้วนี่แถมเพชรมา2เม็ดเลย <sighs> ชอบ เรียบๆนะ แต่พอใส่แล้วมันก็ไม่ดูเวอร์อะไรอย่างเงี้ย มันดูสวยเว้ย เอามา เดี๋ยวมาดูกล่องราคาเท่าไหร่ หาก่อน อยู่ในกระเป๋าเนี่ย ใส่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  โอ้ย พรุ่งนี้ขยันค่อย ใส่ชาร์จแบต นี่ในกล่อง มีอะไรนะ ใบเสร็จเยอะแยะเลย ใบเสร็จแล้วก็ใบเสร็จ แล้วก็ ที่ชาร์จแบต แล้วรู้ไหมอะไรหาย คือสายชาร์จแบตของซัมซุงหายจ้า มันเป็นสาย ชาร์จแท้ของซัมซุงใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ได้ยาวมาก แล้วมันก็มี2หัว เซ็ง หายที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูในรถ กล่องมีแค่นี้หรอ พาสปอร์ตที่ต้อง เฮ้ย กล่องนั้นหายไปไหนเหลือแต่กล่องอันนี้ เออช่างมันเถอะ ใช่มันจะมีแบบกล่องสอดเข้าไปแต่ช่างมันเถอะ เฮ้ยหรือว่าอยู่นี่ อยู่นี่ อ๋อใช่ราคา1,150นะ แต่ก็ดูใน อันนี้คือราคาแท้ที่เขาขาย แล้วก็ไปดูอีกเว็บหนึ่งอะราคาแท้ก็ประมาณพันกว่าเนี่ยแหละ แล้วเขาเว็บนั้นอะลด Zalando แล้วเขาลด 20%ก็เหลือ890สักอย่าง แล้วเขาอะจะมีสีฟ้า ซึ่งเรามี สีนี้ใช่ไหม แต่เราว่าสีนี้สวยนะสีชมพู ชอบสีชมพูอยู่แล้ว แล้ว ดิฟลี่เหรอชื่อร้าน นี่ไงเขาก็เขียน เราจ่ายไปแค่345ถูกมาก คือถูกมาก 345คือจะได้ราคานี้ก็คือหาต้มหูที่ ตอนที่เขาลดราคา ปีหนึ่งลดราคาแบบไม่กี่ครั้งด้วยนะ เฉพาะแบบว่า เออ โอเคคุ้ม คือกล่องมันคือดีนามอะดีนามดีงามอะ คือกล่องมันอย่างเงี้ย เดี๋ยวใส่ให้ดู ใส่แบบ เรียกว่าอะไร เขาก็เป็นกล่องที่แบบ โชว์ข้างหน้าอย่างงี้ใช่ไหมเอาล่วง เออ โชว์ข้างหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็ โชว์หง ใช่อะ อย่างเงี้ย แล้วแบบโอ้โห คิดดูสิแบบ ถ้าเขาลดราคาหลายๆอย่างแบบ นึกออกไหม เอ้ยแต่พี่แอนอีกแล้ว ผู้ช่ำชองเรื่องแบรนด์ พี่บอกว่า ถ้าอาบน้ำต้องถอด ก็จะยืดอายุแล้วก็น้ำหอม ยาโดน จะได้ยืดอายุ ไปแล้ว